สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำหัวไชเท้าดองสามรสค่ะ เป็นเครื่องเคียงแบบเกาหลีนะคะ แล้วก็ใช้ตกแต่งจานอาหารได้ด้วยค่ะ Suppanuch ใช้หัวไชเท้าจำนวนหนึ่งหัว หนักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมค่ะ Suppanuch ไม่ได้ชั่งนะคะ กะประมาณเอาค่ะ ล้างทำความสะอาด จากนั้นเราก็จะทำการปอกเปลือกหัวไชเท้านะคะ แล้วนำไปล้างน้ำอีกครั้ง จากนั้นก็จะมาฝานเป็นเส้นบางๆแบบนี้ค่ะ ฝานในส่วนที่แข็งรอบๆหัวไชเท้าออก แล้วจากนั้นก็จะฝานเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ หัวไชเท้าดองสามรสนี้จะรับประทานเป็นเครื่องเคียงคู่กับเนื้อย่าง หมูย่าง หรืออาหารประเภททอดต่างๆค่ะ เมื่อฝานจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเตรียมทำน้ำดองกันเลย Suppanuch ต้องการให้น้ำดองมีสีชมพู จึงทำการปลอกเปลือกหัวบีทรูท ก่อนอื่นล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วจึงมาปอกเปลือก แล้วก็ฝานเป็นชิ้นบางๆค่ะ Suppanuch ใส่ลงไปประมาณหกชิ้น แล้วใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย น้ำส้มสายชูหนึ่งถ้วย น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย จากนั้นก็จะนำไปตั้งบนเตาไฟค่ะ ค่อยๆคนส่วนผสมต่างๆ และคนให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลเริ่มละลายแล้ว และก็ไม่ต้องรอให้เดือดค่ะ จากนั้นก็ยกขึ้นได้เลย นำหัวไชเท้าใส่ในโหลแก้วหรือถาดแก้วแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำดองลงไปค่ะ ค่อยๆราดลงไปให้น้ำดองท่วมหัวไชเท้าแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็จะใช้ช้อนคนหัวไชเท้าและน้ำดองให้เข้ากันแบบนี้ เมื่อคนจนหัวไชเท้าและน้ำดองเข้ากันดีแล้ว ก็จะทำการปิดพลาสติกแรปค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้เป็นเวลาสองชั่วโมง แค่นี้ก็ได้หัวไชเท้าดองสามรสที่มีรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ มีรสชาติเปรี้ยว หวาน เค็ม แล้วก็มีความกรอบ และมีสีชมพูที่สวยงามค่ะ จากนั้นจะมาทำดอกกุหลาบกันค่ะ เพื่อไว้จัดจานตกแต่งอาหารค่ะ เลือกในส่วนที่เป็นของเส้นยาวๆนะคะ นำมาม้วนแบบนี้ค่ะ ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลย เมื่อม้วนจนเกือบเสร็จแล้วได้เป็นรูปดอกกุหลาบแบบนี้ก็จะเก็บปลายสอดไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็วางลงบนจานได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์สักเล็กน้อย เพราะใบมิ้นท์มีรูปทรงคล้ายใบกุหลาบค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ